โอเคค่ะ เมื่อตะกี้เนี่ยเราก็ได้มีการสร้างรูปภาพแบบ ทรีดี Pixar โดยใช้ leonardo.ai ไปแล้ว ทีนี้ผู้บุญยสิทธิ์คะเกิดสอนอเนี่ยอยากได้รูปภาพเป็นภาพขาวดำเนี่ยเพื่อให้เด็กนักเรียนเนี่ยไปใช้ในการระบายสีไปใช้ในการฝึกกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อมือเนี่ยสามารถที่จะทำได้ไหมคะ เราต้องทำยังไงคะ
อ๋อ สำหรับรูปภาพสำหรับเด็กเล็กเนาะเด็กประถมเด็กอนุบาลเนี่ยทำได้ครับ อ่าแล้วก็เอ่อ จะใช้ ให้เขาเนี่ย เวลาพร้อมเราก็บอกว่าช่วยสร้างภาพลายขาวดำที่มีแต่เฉพาะเส้นดิอ่าได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกิจกรรมถัดไปเลยนะครับ
โอเคค่ะ
ครับผมกิจกรรม สองจุดสี่ นะครับการสร้างภาพระบายสีอะทีนี้เรามาดูพร้อมกันว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมจากโดยปกติหรือเปล่านะครับ นี่ครับข้อความเหมือนเดิมครับ อ่าแค่บอกเขาบอกว่าเป็นภาพระบายสี ที่มีลายเส้นขาวดำไม่ซับซ้อนสำหรับเด็กเล็กนะครับเป็นภาพกระต่ายกับเต่าวิ่งแข่งกันครับ
ก็คือเพิ่มคำว่าลายเส้นขาวดำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค โอเคค่ะแล้วอยากดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างของการพร้อมที่เกิดขึ้นเนี่ยเอ่อตัวอย่างเบื้องต้นเป็นยังไงคะก่อนที่เราจะไปพร้อมเอง
โอเคครับมาดูกันครับนี่ครับ ภาพกระต่ายกับเต่าวิ่งแข่งกันครับผม
อืมน่ารักเชียวโอเค
ครับผม
น่าสนใจดีนะคะถ้างั้นต่อไปเราไปพร้อมกันเลยไหมคะครูบุญยสิทธิ์
ได้ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปพร้อมกันนะคะว่าเราจะได้เอ่อภาพกระต่ายกับเต่าที่เป็นลายเส้นขาวดำอย่างไรนะคะ
ครับ เรามาพร้อมที่ ChatGPT นะครับอ่าได้ข้อความตามเมื่อกี้ นี่คือสิ่งที่ ChatGPT เขานำเสนอเรามาว่าเป็นพร้อมแบบนี้นะครับ โอเคทีนี้เราลอง
อืม
Copy ข้อความและลองไปสร้างรูปกับ Leonardo กันดูครับ โอเคครับ อ่าผมลบหัวมานิดนึงนะครับ เฉพาะข้อความพร้อม ที่เขามีให้เรานะครับอ่าแล้วก็ลองสร้างดูครับ อ่า นี่ครับเราอาจจะเจอปัญหาแบบนี้ครับสนคือ
มีปัญหาอะไรคะ
เครดิตหมดหมดครับทีนี้ผมขอเปลี่ยน
อ๋อ
Account นิดนึงครับยังไม่เป็นไรครับเรามี
อ๋อถ้าเกิดเครดิตหมด
แผนสำรองครับ <laughs> นี่ครับเราก็อาจจะใช้อีเมลอีกตัวหนึ่งนะครับ ในการ
นั่นแปลว่า
พร้อม
ถ้าในวันวันหนึ่งเราอยาก พร้อมเอ่องานเราจะสร้างรูปได้เยอะเราควรมีหลายอีเมลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อีเมลหนึ่งจะได้แค่ในต่อวันหนึ่งจะได้แค่เท่าไหร่นะคะครูบุญยสิทธิ์
อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเครดิตครับ
ห้าสิบนั่นแปลว่าถ้ากำลังเรากำลังเพลิดเพลินอยากทำต่อกำลังได้ feel เลยเราควรมีหลายอีเมลใช่ไหมคะจะได้ทำงานเสร็จ
ครับผม อันนี้ผมลองสร้างขึ้นมาดูนะครับจากพร้อมที่เรามีอยู่
ค่ะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะเอ๊ะรูปออกมาเนี่ยมันจะเหมือนกับที่เราต้องการร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะ
อ่า
อ๋อรูปออกมาละสี่รูปอ้าว
ใช่ประมาณนี้
เตา ไม่เป็นดังฝันแล้วแล้วทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงคะคุณบุญยสิทธิ์
เอ่อ แก้ได้หลายอย่างครับอาจจะต้องย้อนกลับไปดูว่าสิ่งที่ ChatGPT เขาทำให้เราเนี่ยมันชัดเจนพอไหมอย่างเช่นในที่นี้เนี่ยผมอาจจะลองเปลี่ยนดูนะครับว่าเป็นเหมือนกระต่ายกับเต่าอ่าแก้คำเลยครับเนี่ยแค่กระต่ายกับเต่านะครับ แข่งกัน Racing บอกเป็นวิธีแบบนี้ไปเลยนะครับ บอก a rabbit and a turtle racing นะครับลองดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าได้ไหม
เราลอง ดูว่าได้ไหม
ครับ เราอาจจะต้องอ่านแล้วลองเช็คคำที่ ChatGPT ให้มาก่อนว่า มันชัดเจนพอสำหรับเลโอนาร์โดไหมที่ทำให้เขาสร้างรูปภาพให้เราได้นะครับ
แต่ว่าถ้าเราอยากได้รูปตรงตามความต้องการของเรา ขณะที่เราพร้อมเสร็จเราก็ควรมีการอ่านข้อความมีการตรวจเช็คข้อความว่าเป็นไปตามที่เราต้องการไหมซึ่งเราสามารถปรับแก้ข้อความก่อนค่อยนำมาเอ่อ generate ใน Leonardo ใช่ไหมคะครูบุญยสิทธิ์
ใช่ครับอ่าอันนี้อย่างนี้ก็ยังไม่ได้ครับ
ยังก็ยัง
อ่า ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อยัง
ทีนี้ อ่าผมจะให้ดูตัวอย่างครับหลังจากการปรับแก้นะครับเขียนเข้าตรงนู้นนะครับ ปึ๊บ อ่า ถ้าเราปรับแก้คำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอ่าบางครั้งครับ จะได้เป็นแบบนี้ครับอ่า ครับ นี่ครับ อ่าก็
นี่คือแค่ทำอีก
ดีขึ้นครับอ่าที่ผมเคยกลับปรับแก้ไปแล้วก็ดีขึ้นครับแต่อาจจะมีพลาดบ้างตรงกระต่ายขี่รถเลยครับ
อ๋อมีกระต่ายกับรถของเล่น
เต่า ใช่เต่าก็มีล้อติดมาแต่ว่ารูปนี้รอดครับครับเป็นรูปกระต่ายกับเต่าแข่งกันจริงๆครับ
นั่นแปลว่าในการที่เราเอ่อสร้างภาพแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้ทุกภาพใช่ไหมคะ เราต้องเลือก
ใช่ครับผม
ภาพที่เราต้องการเอ่อตาม ภาพที่เกิดขึ้นมาตามความต้องการของเรา
ครับผม
และอีกกรณีหนึ่งก็คือเราต้องไปตรวจเช็คที่ ข้อความที่อยู่ใน ChatGPT ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ว่าได้หรือไม่ได้หรือหรืออีกวิธีหนึ่งอย่างนี้ได้ไหมคะครูบุญยสิทธิ์คือสอนอคือ
ครับ
ดูคือก็คือใช้ข้อความเดิมนั่นแหละแต่เอ่อสอนอพร้อมสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองก็จะไม่เหมือนกัน
ครับผม ครับผม
เราค่อยไปเลือกอันไหนที่มีข้อความที่เอ่อตรงตามที่เราต้องการแล้วก็ค่อยเอามา
อ่า
generate อยู่ในเอ่อ Leonardo เอ ไอ ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็สามารถที่จะได้รูปภาพที่เป็นรูปภาพลายเส้นขาวดำเพื่อนำไปใช้สำหรับให้นักเรียนฝึกการระบายสีเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมือและส่งเสริมการความคิดสร้างสรรค์ให้กับนักเรียนได้ใช่ไหมคะถือว่า
ใช่ครับ ครับผม
กิจกรรมที่ดีเนาะคุณครูก็จะได้ลดภาระในการเอ่อไปสืบค้นข้อมูลอินเทอร์เน็ตหรือเอ่อไปถ่ายเอกสารหรืออื่นๆ เราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้นะคะโอเคค่ะ
ครับ
โอเคค่ะหลังจากที่เราสร้างภาพลายเส้นขาวดำเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อครูบุญยสิทธิ์คะมีอะไรที่นำเสนอเพิ่มเติมอีกนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อ Leonardo.ai ค่ะ
โอเคครับเอ่อเดี๋ยวเราลองมาสร้างรูปคนจริงๆดูไหมครับเหมือนสมมุติให้ว่าให้เขามาเป็นผู้ช่วยสอนของเรานะครับ
นี่เขาเป็นที
อ่า
เอ เราใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเคค่ะถ้างั้นไปต่อเลยค่ะ
ครับกิจกรรม ที เอ ของเรานะครับ Teacher Assistant นะครับเนาะ เราก็ จะลองพร้อมดูว่าอ่าให้คุณครูช่วยออกแบบหน้าตา ที เอ ให้หน่อยแล้วก็ให้คุณครูเนี่ย เขียนพร้อมเพื่อสร้างหน้าตา ที เอ ของเรานะครับก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะไปสร้างใน Chat จี พี ที นะครับ อะตัวอย่างนะครับ ก็คือ
ตัวอย่างพร้อมต้องว่าไงคะ
ครับผมก็คือให้ช่วยเขียนพร้อมเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็สร้างรูปภาพระยะใกล้อ่าสมมุติเป็นผู้ชายวัยยี่สิบบุคลิกดีหล่อดูสดใส
อ๋อ
อ่าในชุดสูทนะครับ
สำหรับส่วนนี้เนี่ยคุณครูสามารถที่จะพร้อมตามที่เราต้องการได้ใช่ไหมคะอ่ะอย่างเช่นสอนอก็จะเป็นเอ่อรูปภาพของเอ่อผู้หญิงสาวสวยอะไรประมาณนี้ตามที่เราต้องการ
ใช่ ได้เลยครับ
โอเค
ครับผม
ค่ะ แล้วพอพร้อมเสร็จเนี่ยเอ่อตัวอย่างข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษขึ้นมันจะขึ้นมายังไงคะคุณคุณยสิทธิ์
อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เป็นประมาณ
ChatGPT อาจจะสร้างให้เรา
โอเคซึ่งแต่
เป็นข้อความประมาณนี้นะครับ
แต่ละคนเวลาพร้อมอาจจะจำเป็นต้องขึ้นมาแบบนี้ไหมคะ
อ่าอาจจะแตกต่างกันไปครับแล้วแต่ของแต่ละบุคคลครับ
แตกต่างเล็กน้อยเนาะ โอเค
ครับผม
ค่ะถ้างั้นเราไปพร้อมกัน
มาดูนะ ยังครับเดี๋ยวลองลองดูหน้าตาตัวอย่างไหมครับว่าที่เคยพร้อมด้วยข้อความแบบนี้ได้หน้าตาประมาณไหนบ้างอ่าถ้าเป็นผู้หญิงแบบนี้ผู้ชายแบบนี้นะครับเราอาจจะเปลี่ยนแค่เป็นคำว่าผู้ชายหรือผู้หญิง
เอาเลยนะคะ อ่า โอเคค่ะนี่คือตัวอย่างของการสร้าง
นะครับ
ที เอ ของเรานะคะ ทีนี้ต่อไปเราจะไปพร้อมเกี่ยวกับการสร้าง ที เอ ของเราต่อเลยนะคะ
ครับผม อ่าพอเราใช้ Chat จี พี ที นะครับใส่ข้อความพร้อมเข้าไปเขาก็จะ ได้ข้อความข้อความพร้อมออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับทำกิจกรรมเหมือนเดิมเลยครับ Copy ครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็มาที่ Leonardo นะครับ วางข้อความลงไป ครับผม
ครูน่าจะเริ่มคล่องแล้วเนาะ
อ่า ใช่ครับ <laughs> ทำหลายๆครั้งก็จะเริ่มมีความชำนาญแล้วครับ
แต่ถ้าเกิดนานๆ
อ่าทีนี้เรามาลอง
เราก็จะลืมเนาะ แปลว่าต้องทำบ่อยๆ
ใช่ครับผม
<laughs> ต้องทำบ่อยๆซ้ำๆนะ
อ่าโอเคเรามาลอง generate ดูครับ
โอเค รอ รอโอ
ผมนี่คือ
เค
ผลลัพธ์ที่ได้ครับก็จะเห็นว่าหน้าตา หล่อขึ้นกว่าในตัวอย่างในสไลด์อีกครับ
อืม
ครับผม
โอเคค่ะพอสร้างอย่างนี้เสร็จแล้วต้องต้องทำอะไรต่อคะครูบุญยสิทธิ์
อ่า เราก็จะสามารถ ดาวน์โหลดรูปนะครับเอาไปใช้เป็น อวตารเป็นรูปอวตารของของของตัว ที เอ ของเราก็ได้นะครับ เผื่อว่าจะเอาไปโยนใส่โปรแกรมที่ทำให้เขาสามารถขยับปากพูดก็ได้นะครับอ่า
อันนี้อันนี้ทำยังไงคะ
ตัวไหนครับ
อันที่เอ่อครูบุญยสิทธิ์บอกว่าเอ่อทำให้เขาขยับปากได้นะคะ
อ๋ออ่าก็จะต้องใช้อีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะต้องอยู่ใน เหมือน รอบถัดๆไปนะครับที่เราจะนำเสนอกันนะครับ
สำหรับในรอบนี้
หรือว่า อ่าในรอบนี้เราจะสร้างแค่รูปภาพคือครับเพราะว่า
รอบนี้คือเราจะสร้างแค่ TA ของ
ตัวที่สร้างเป็นวิดีโอเนี่ยจะต้องใช้เวลานานขึ้นครับเยอะครับ อ่าเอ่อ หรือ คุณครูอาจจะใช้วิธีการไปลอง search หาอยู่ใน เอ่อ YouTube ก็ได้ครับจะมีคนทำตัวอย่างไว้ให้ดูครับ